นี่ครับพี่น้องมาดูกันนะครับ นี่นะครับคือดอกผักติ้วนะครับ ต้นผักติ้วหรือดอกผักติ้วนะครับ ตอนนี้ถึงหน้าร้อนแล้วนะครับ ดอกผักติ้วจะออกในช่วงฤดู เข้าฤดูร้อนนะครับ ในช่วงเดือน พฤษภาเอ้ยไม่ใช่เดือนอ่ามีนาคมนะครับ มาดูนะครับ ดูนี่นะครับ จะออกในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ปลายเดือนกุมภานะครับ นี่นะครับ นี่คือผักติ้วนะครับ คนอีสานจะนิยมนำไปทำอาหารนะครับ ดอกผักติ้วสวยงามมากนะครับให้พี่น้องดูนะครับ นี่นะครับ มาดูลักษณะใบของเขากันบ้างครับ ทีนี้ใบของเขาจะมีลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับใบของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ หน้าใบนะครับ หลังใบจะมีลักษณะนี้นะครับ ใบอ่อนนะครับ อันนี้คือใบอ่อนของผักติ้วนะครับ จะนิยมนำไปทำอาหารกันนะครับ แกงใส่ปลาได้นะครับ ใบอ่อนนะครับ มาดูดอกของเขากันบ้างครับ ทีนี้ว่าดอกของเขาจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ดอกของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ ดอกผักติ้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ดอกผักติ้วนะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ สีขาวนะครับ ส่วน นี่นะครับ ดอกอที่ยังไม่บานจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก้านของเขานะครับจะมีลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ดอกจะออกตามช่อก้านนะครับ ย้ำนะครับ ดอกของเขานะครับ จะออกตามช่อก้านนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จะมีดอกในช่วงเดือน มีนาคมนะครับ ดอกของเขาจะเริ่มเบ่งบานออกมานะครับ คนอีสานจะนิยมนำดอกของเขาไปทำอาหารกันนะครับ เพราะผักติ้วนี้จะมีราคาแพงนะครับ ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดบางพื้นที่นะครับ จะมีราคาแพงแล้วก็จะมี ประโยชน์สูงมากด้วยนะครับ ดอกผักติ้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือลักษณะก้านของเขานะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ก้านของผักติ้วนะครับ นี่ครับจะมีลักษณะนี้ เป็นลายๆเส้นใยไม้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับดูง่ายมากเนาะ นี่นะครับก้านผักติ้วนะครับ นี่นะครับลักษณะใบนะครับ และดอกนะครับ นี่นะครับให้พี่น้องดูชัดๆนะครับ ส่วนลำต้นของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นลายเส้นใยไม้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับดูไม่ยากนะครับลำต้นของต้นติ้วนะครับ ผักติ้วก็ว่าได้นะครับ ครับเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับคือลำต้นของเขานะครับ พี่น้อง มันดูไม่ยากนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับพวกสรรพคุณของเขามีอะไรกันบ้างนะครับ สรรพคุณของดอกติ้วนะครับหรือต้นติ้วก็ว่าได้นะครับ มาดูว่าเขาจะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนสรรพคุณของผักติ้วนะครับมาดูนะครับ สรรพคุณนะครับรากนะครับในในกรณีรากของเขานะครับผสมกับหัวแห้วหมูนะครับ และรากปลาไหลเผือกนะครับพี่น้องเคยรู้จักต้นปลาไหลเผือกไหมครับ ต้มน้ำดื่มวันละสามครั้งนะครับก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะครับเป็นมันจะเป็นยาขับปัสสาวะอย่างดีนะครับแก้ปัสสาวะขัดนะครับ ประโยชน์ทางอาหารนะครับส่วนสรรพคุณทางยาไทยนั้นใช้รากผสมกับหัวเหี้ยวหมูและรากปลาไหลเผือกนะครับต้มเอาเฉพาะน้ำดื่มวันละสามมื้อนะครับเพื่อขับปัสสาวะได้นะครับอันนี้สำหรับคนที่ปัสสาวะขัดนะครับรวมถึงนะครับรากและใบต้มน้ำดื่มนะครับแก้ปวดท้องได้นะครับ เปลือกลำต้นนะครับและใบตำผสมน้ำมันมะพร้าวนะครับทาแก้โรคผิวหนังนะครับ ใครที่เป็นโรคผิวหนังนะครับให้นำเปลือกต้นและใบ ตำผสมกับน้ำมะพร้าวนะครับแก้โรคผิวหนังได้นะครับส่วนยอดอ่อนนะครับนิยมรับประทานเป็นผักนะครับ กินกับลาบกับก้อยนะครับอ่าแจ่วปลาทูอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับในกรณีนะครับรากและใบของเขานะครับสำหรับใครที่ปวดท้องแรงๆนะครับมีอาการเจ็บท้องปวดท้องนะครับหรือท้องร่วงนะครับ ใช้รากและใบของเขานะครับมาต้มน้ำดื่มนะครับย้ำนะครับเมื่อมีอาการปวด ท้องนะครับหรือท้องร่วงนะครับใช้ใบและอาเปลือกลำต้นของเขานะครับมาต้มน้ำดื่มนะครับจะช่วย แก้อาการปวดท้องได้ดีด้วยนะครับอันนี้เป็นยาแก้อาปวดท้องโดยเฉพาะนะครับสำหรับตำรายาพื้นบ้านนะครับ ส่วนน้ำยางจากลำต้นนะครับน้ำยางของเขานะครับจะมีสีใสๆออกสีแดงนิดนึงนะครับเวลามันแห้งมานะครับน้ำยางจากลำต้นของต้นติ้วนะครับอันนี้มีประโยชน์ในทางสมานแผลมากนะครับใครที่โดนมีดบาดนะครับ มีดบาดหรือแบบไปทำอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นแผลเหวอะหวะนะครับใช้ยางของเขานะครับทาตรงบริเวณบาดแผลนะครับอันนี้จะช่วยสมานแผลและช่วยห้ามเลือดได้ดีด้วยนะครับอันนี้ในกรณี ยางของ ต้นผักติ้วนะครับอันนี้ไม่สามารถมองข้ามเลยนะครับมีประโยชน์มากนะครับสำหรับใครที่โดนมีดบาดนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ผักติ้วนะครับในช่วง เดือน มีนาคมนะครับจะออกดอกนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับ ที่มาแนะนำให้รู้จักพืชดีๆจากภาคอีสานและทั่วทุกภาคมาให้พี่น้องได้รับชมกันก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับ